ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับช่วง ช่วงยืนคอกครับนี่ ช่วงยืนคอก รูปแบบนี้เลยครับนี่ นี่ก็เป็น ว่าที่ผมได้จับยานมออกมาครับสามตัวนี่ครับ นี่ครับกำลังเป็นนุ่มหน่อยกำลังเป็นสาวหน่อยครับ ตัวผู้สองตัวนะครับตัวลูกผสมชาโรเล่ครับลูกผสมบิมาเตอร์นี่ครับนี่ก็เป็นตัวผู้นะครับ สองตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ นี่ก็เป็นตัวแม่ครับ ครับตัวแม่มีตัวเดียวครับมีตัวเดียว น้องบุญไหลนะครับ ประมาณเดือน เมษาครับเมษาเพิ่งก็จะได้ครบปีครับนี่ครับ ใกล้จะพ่อปีแล้วครับใกล้ครบปีแล้วเดือนเมษาครับ มาวันที่ สิบหก สิบเจ็ดเมษายนนี่ครับน้องบุญหลายนี่ครับ เป็นลูกผสมบีมาสเตอร์ครับ นี่ครับชมเลย โอ้ผมว่า หนาลึกนะครับนี่ ลำตัวยาว นี่ครับเป็นลูกผสมบีมาสเตอร์ยาวนะครับ เดือนเมษาก็จะครบ หนึ่งปีนะครับ ของตัวนี้ครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้า นะครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ช่วงบรรยากาศช่วง ว่ายืนคอกครับ เพราะว่าผมก็ได้เอา น้ำเขาแปลงหญ้าเพ่งโกลาครับ เอาน้ำเขาแปลงหญ้าเพ่งโกลาผมก็ยังบ่ได้ปล่อยลงไปครับ กับประมาณ สิ้นเดือนนะครับผมก็สิปล่อยลงไปนะครับ ปล่อยลงเพิ่นไปกินนี่ครับนี่ก็เป็นนี่แหละครับ ชมเลยครับเม็ดสีนะครับเร็วแดงจ้าเลยครับนี่ นี่ครับ อืม นั่นนะครับเป็นแปลงหญ้ากำลังเขียวขึ้นครับกำลังเขียวขึ้น นะครับนี่ สิ้นเดือนครับก็สิปล่อยลงไป นั่นแหละครับเขียวแล้วนะครับ รอแต่เวลาครับรอแต่เวลาให้เพิ่นได้เจริญเติบโต นะครับอีกต่อนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยลงไปหญ้ามันเพิ่นบ่เจริญเติบโตมันสั่นนะครับ มันก็ เปลืองไปนะครับเปลืองไปเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไปครับชมไป ดูผสมบีมันเตอร์นะครับนี่ เม็ดสี แดงจ้าสีเม็ดมะขามครับนี่ ตัวแม่ ผมก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่แหละครับ นี่ครับเป็นตัวเป็นตัวแม่ตัวแรกครับ ปีนี้ลูกผสมบีมาเตอร์ตัวแม่ครับผมได้สองตัวแล้วครับ ได้สองตัวแล้วครับ ก็ได้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับนอนนะครับนี่ รอเวลา นี่ครับนอน บรรยากาศ อยู่แบบนี้นะครับนี่ คือขังไว้ก่อนนะครับรอแต่เวลาหญ้าเพิ่นจะเลื่อนเติบโต นี่ก็เป็นลูกผสมบีมาสเตอร์คือกันครับตัวผู้นะครับเลยตัวผู้ลูกลูกไส้ ลูกสาว นะครับ จับยานมมาขังไว้น้ำกันเลยกับลูกผสมชาโลเล่ตัวนั้นแหละครับตัวขาวๆนะครับ ครับท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะให้ได้ความไข่จะได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยังครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนั่นนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับผมกล่าวว่าสวัสดีครับ